ดีค่ะวันนี้เราจะมาทำ ไอ้ปลาร้าไอ้ปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะคะ โห กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมน้ำปลาร้าหอมมาก แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลายนะ หุงข้าวไปรอเรียบร้อยแล้วจ้ะ ชีวิต แดงค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุก แล้วก็ใส่ปลาดุกด้วย รอดูนะคะรอชมรอนี่มาแล้วจ้าอุ้ยเดือดแล้วอู้ควนปุ๊บปุ๊บ น้ำหิงหิงเลยจ้ะ อุ้ยหอมมาก มาได้จ้าพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะต้มผักจ้ะหุงข้าวไปกับข้าวเสร็จแล้วนี่น้ำพริก ปลาดุก ผักลวก ผักสดผักลวก นี่น้ำต้มปลาร้าปลาดุกหอมหิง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 เดือดปั๊บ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  เรียบร้อยจ้ะ น่ากินมากข้าวก็สุก